ค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ มาเมนูเจอีก ช่วงนี้กินเจอยู่เมนูมีเอาเมนูเจมาออกอีกนะคะ วันนี้ทำง่ายๆ ผักคะน้าผัดปลาเค็มเจ เนี่ยปลาเค็มก็ซื้อทั่วไปในห้าง มันกับเป็นแพ็คหนึ่งมันมีอยู่3ชิ้นนะ มันอยู่3ชิ้นอย่างเนี้ย อยู่3ชิ้นต่อ1แพ็ค นี่ซื้อมา3ชิ้น แล้วเมื่อกี้ทอดก่อน ทอดแล้วก็มาหั่น หายไปเป็นชิ้นๆอย่างเนี้ย ชิ้นเล็กๆเล็กๆเนี่ย ทอดมาเป็นชิ้น แล้วก็มาหั่น ทอดให้สุกก่อนนะ มันก็สุกอยู่แล้วแต่เราทอดก่อน เราเอามา
มันมาทำมาจากอะไรอะแม่
มันมาทำกับฟองเต้าหู้เขาบอก
หอมนะกินหอมดีนะ
หอมหอมเหมือนปลาเค็มจริงๆ เหมือนปลาเค็มอินทรีย์จริงๆ ทำกับ
ข้างๆน่าจะเป็นสาหร่ายนะแม่นะ
ข้างๆที่มาห่อนี่นะ
อืม
คงจะสาหร่ายแน่เลย
มันหอมอะ
หอมเนี่ย ดำๆเนี่ย คงจะเป็นสาหร่ายนะ
เนี่ยตรงขอบๆมันจะเป็นเหมือน
เขาจะห่อเลยนะ ห่อด้วยสาหร่าย
ฟองเต้าหู้นะ กับน่าจะเป็นสาหร่ายก่อนชั้นหนึ่ง
สาหร่ายข้างในเป็นฟองเต้าหู้นี่ฟองเต้าหู้หมดเลย
ของพวกนี้น่าจะทำมาจากจีนนะแม่นะ
สงสัยเขาส่งมาจากทางโน้นเนี่ยบ้านเราไม่ใช่มี
เออว่าเราทำไม่ได้
เขาส่งมาขายซุปเปอร์ชิปเอามาขายอยู่ เนี่ยซื้อจากซุปเปอร์ชิป แต่บ้านเราซื้อมากินทุกปีนะ มันอร่อยนะ
อืม
มากินเวลาเรากินข้าวเจเราเลี่ยนๆเราทอดอะไรนี้กินอร่อย เนี่ยเครื่องที่เราจะเตรียมมีอยู่ง่ายๆนะ มีผักคะน้า ต้องล้างให้สะอาดนะ ผักเดี๋ยวนี้ทุกชนิดเลย ฉีดยามาเยอะ ต้องแช่ตั้งเมื่อเช้านั่น แช่แล้วใส่น้ำเกลือหน่อย ต้องล้างให้สะอาด ผักคะน้านี่ตัวยาเยอะ ตัวเขามันฉีดยาเยอะ อันตรายมาก เวลาไปกินของเขากินไม่ค่อยสนิทนะ แต่เราก็มาทำกินเอง เราแช่เมื่อเช้า แช่ไปน้ำล้างไปเสร็จแล้วก็ทีนี้มันลอกอีก เดี๋ยวมันแช่น้ำเกลือไปอีกน้ำหนึ่งอีก ดีกว่าจะได้อย่างเนี้ย โอ้ย 2-3 ครั้งแช่ เลือกเอาอย่างดีเลย แล้วก็มาพริกหน่อยนึงนะ พริกขี้ปะ พริกสด พริกขี้หนู แล้วมันง่ายๆ มันเครื่องปรุงมันมีก็เนี่ย ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว สูตรเดิมนะคะ เดี๋ยวก็เราไปที่ครัวร้อน เดี๋ยวใช้น้ำมันผัดในนี้ ง่ายๆ สูตรนี้ง่ายมาก กินอร่อยด้วย สูตรเจ ต้องทำกันง่ายๆ กินกันง่ายๆนะคะ กินเจช่วงนี้ โอเคนะคะ มาตามมาที่ครัวร้อน เครื่องปรุง น้ำมันหอยเจ เห็ดหอม ใส่น้ำมันสักนิดค่ะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวจามหอย ใส่คะน้าไปเลย ใส่น้ำมัน ใส่
ทอดหอย
น้ำมัน หอยเจ ใส่น้ำมันหอยเจด้วย มันจะอร่อยมันเพิ่มความอร่อยน้ำมันหอย เอาง่ายๆเนี่ยผัดง่ายๆ ของปรุงรสนิดนึงของปรุงรสเจ น้ำตาลทรายนิดนึง ซีอิ๊วขาวนะคะ ขาวนิดนึง พอดีเป๊ะเลย เวลาใกล้จะยกแล้วทีนี้ ง่ายๆนะคะปลาเค็ม ใส่ลงไป
เนี่ยมันอร่อยตรงเนี้ยนะ
ทำสูต รง่ายๆเนี่ยทำกินเองง่ายๆนี่ไม่ยาก จาม
เรียบร้อย บางคนบอกเอ้ยทำไมเมนูง่ายจังเออเอาง่ายๆบ้างนะ
เอาง่ายๆ
ง่ายบ้างยากบ้าง <coughs> สลับกันไป
เมนูเจนะทำง่ายๆ
ทำง่ายๆกินง่ายๆนะ
ทำง่ายกินง่ายร้อนๆทำเองกินเองสะอาดด้วย ทำเองนี่มันสะอาดผักนี่อันตรายมากอย่าซื้อเขากินนะไม่ค่อยไว้ใจเลยกลัวมาก กลัวยาม ขนาดเราแช่จะตายเรากลัวอย่างแรง คะน้านี่ตัวยาเยอะ บอกอะ
แต่มันเป็นผักสุภาพนะแม่รู้ไหม
ฮะ
มันเป็นผักที่สุภาพนะ
สุภาพยังไง
ค่ะนะ
อ๋อตั้งคาก่อนใช่ไหม
นะ
อ๋อ
ค่ะนะ
ง่ายสุด
รวดเร็ว เสร็จแล้ว
ผัดคะน้ากับปลาเค็มเจ น้ำมันหอยเจเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนี้จี้เพ็กจะทำการชิมนะคะ ชิมเป่าๆเลยวันนี้สุดยอดแน่สูตรนี้ อร่อยจริงๆ โอ้เหมือนกับคะน้าปลาเค็มเจเหมือนกับคะน้าปลาเค็มจริงๆเลย เหมือนกับไม่ใช่เจอ่ะอร่อย
แม่ว่าปลาเค็มนั่นปลาอะไร รู้ว่าปลาอินทรีนะ
ปลาเค็มนี่มันเปรียบเหมือนปลาอินทรี
รู้ว่าปลาอินทรีนะ <laughs> ไม่เค็มมากนะ มันหอม
มันหอมไม่เค็มมากหอมรสชาติเป็นปลาเค็มเลย ว่ามันขายแพ็ค30 กว่าบาทเองแพ็คมี3 ชิ้น
ชิ้นละ10 บาทนะ
แต่ข้างในนี่มันเหมือนกับฟองเต้าหู้อะ มาหุ้มห่อแล้วก็มาตัดก็เกิดตัดเป็นชิ้นชิ้นชิ้น มันก็ห่อสาหร่ายข้างนอกอะหอม อร่อยจริงๆทำง่ายด้วย น่ากินมาก
มีอย่างเดียวก็กินข้าวได้นะ
อย่างนี้กินข้าวได้แล้ว ผ่านนะอย่างเดียวก็ผ่านนะ
แล้วบางคนอาจจะต้องทำกินเองไงไม่เพราะว่าไม่มีอาหารเจเนี่ยไอเดียง่ายๆ
ไอเดียง่ายอย่างเงี้ยนะ
ผัดต้องแตงต้องแตงได้กินแล้ว
นั่นนะไอเดียง่ายๆซื้อคะน้ามาสักกำนะ10 บาทมาเลือกเอานะแล้วก็หั่นแช่น้ำไว้สักพัก แช่น้ำแช่เกลือแช่ไว้ด้วยแล้วสะอาดด้วยนะทำเองเนี่ยรับรองยาอะไรไม่มี ถ้าซื้อกินยังเสียวๆ
ถ้าใครหาปลาเค็มไม่ได้ทำไงแม่เป็นเต้าหู้ได้ไหม
เต้าหู้ก็ได้
นะ
ดัดแปลง
ดัดแปลงนะ
เต้าหู้แล้วใส่น้ำมันหอยเจลงไป
แต่เต้าหู้ผัดกับไอ้นั่นอร่อยกว่านะแบบที่แม่ผัดอะถั่วอะไรนะ
ถั่วลันเตา
ไม่ใช่ถั่วอะไรไม่ใช่ถั่วอะไรตัวแขกอะนะ
ถั่วแขก เต้าหู้ผัดด้วยถั่วแขก
เออนั่นนะไอ้นั่นนะอร่อยนะ
ยอดเลย อันนี้ก็มีตามห้างมีขาย
น่าจะหาไม่ยาก
ไปดูในวง ไอ เดี๋ยวนี้ตามห้างมันจัดอย่างนี้เลยของซื้อง่ายมาก ถ้า ตอนช่วงกินเจอย่างนี้ใช่ไหมมันตั้งเป็นโซนเลยโซนเจหมดเลยซุปเปอร์ชิปไหนเราจะดูอะไรนะ เดินเรื่องอย่างสบายหมึกเจหอยเจ อะไรอะหมูเจมีทุกอย่างอยู่ในเครือของเขาในวงรอบที่เขาขายอาหารเจอะโซนของเขาอะอยู่ที่เชลฟ์ที่ขายอาหารเจตั้งไว้เป็น สุ่มเลย เราจะเลือกกินอะไรมีทุกอย่างน่ากินทั้งนั้นและอย่าลืมนะคะทำง่ายๆทำกินเองนะรับรองทำสูตรนี้ง่ายที่สุดแล้วนี่จี้เพ็กที่เอามาออกวันนี้ ง่ายด้วยเร็วด้วยกินอร่อยด้วยสุดยอด อย่าลืมนะคะทำตามบ้างนะคะแล้วก็ไม่เข้าใจก็ถามมาได้ แล้วอย่าลืมนะคะ ช่วยเชียร์กันหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe จี้เพ็กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวจะหาเมนูที่อร่อยๆมาฝากอีกอาหารเจช่วงนี้อาหารเจหมด สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย